ก็เลยจะต้องมาทำเป็นตัวแจกแจงให้ฟัง
คุณ
สวัสดี ถ้าไม่สงสัยปู่จะ ปู่จะไปต่อ ถ้าสงสัยปู่ก็จะตอบคำถาม หรือจะถามกรรมก็ได้ ถ้าฟังปู่ไม่เข้าใจ และหรือไม่ได้สนใจเรื่องนี้ก็ ก็ถามผู้เสียชีวิตเอ่ย ถามกรรมตนเองเลย ก็ถามได้นะ ผู้ที่หนึ่งดวงน่ะ ฟัง ฟังปู่เข้าใจแล้วใช่ไหม
ฟังต่อค่ะ
ฟังต่อนะ อ่ะ เมื่อกี้ปู่บอกว่าดวงจิต แปดสิบเก้า ดวง มันแบ่งออกเป็นสองด้าน ด้านแรกก็ แปดสิบเอ็ด ดวง ก็คือดวงจิตที่ข้องเกี่ยวกับมนุษย์แบบพวกเจ้าคือปุถุชนธรรมดา ดวงจิตที่เป็น แปดสิบเอ็ด ดวงนั้นมันมีลักษณะคือเป็นจิตที่เสื่อม เป็นจิตที่ลงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ส่วนอีกแปดดวงเป็นโลกุตตรจิต เป็นดวงจิตที่เกิดขึ้นกับพระอริยบุคคลขึ้นไป เช่น พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ มีอยู่แปดดวง อ่า แปดดวงจะเป็นอะไรบ้าง ก็โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล สกทาคามีมรรค สกทาคามีผล ก็จะแบ่งออกเป็นอย่างนั้น อันนั้นมันไม่ใช่จิตพวกเจ้าวางไว้ก่อน แต่ปู่ก็จะพูดให้เข้าใจนะ เอามาสนใจใน แปดสิบเอ็ด ดวงที่เป็นดวงจิตที่เป็นเสื่อมๆ ดวงจิตที่ข้องแวะข้องเกี่ยวกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แปดสิบเอ็ด ดวงมันมีอะไรบ้าง มันเป็นอย่างนี้ ดวงจิต แปดสิบเอ็ด ดวงนั้นมันจะแบ่งออกเป็นสองด้านอีกนั่นแหละ ด้านแรกเขาเรียกว่า กามจิต เอาง่ายๆเลย กามาวจรจิต หรือพวกเจ้าจำง่ายๆคือกามจิต กามจิตมันจะมีอยู่ทั้งหมด ห้าสิบสี่ ดวง จาก แปดสิบเอ็ด ดวงมันจะแบ่งเป็นสองด้าน ด้านแรกคือด้านจิตที่เป็นกามจิตมีอยู่ ห้าสิบสี่ ดวง กามจิต ห้าสิบสี่ ดวงนี้เป็นแบบนี้ ฝั่งที่มันสวยงาม และฝั่งที่มันไม่สวยงามอีกแหละ เอ๊ะ กามจิตคืออะไร กามจิตคือจิตเสื่อม จิตที่ยังมีหลงอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส จำนะ แล้วตัวที่หลงเนี่ยอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายที่มีกิเลสเนี่ย มันก็แบ่งเป็นสองด้านคือฝั่งสวยงามและไม่สวยงาม ฝั่งสวยงามมันมีทั้งหมดยี่สิบสี่ดวงจากห้าสิบจากห้าสิบสี่นะ แบ่งออกมาเป็นสวยงามอ่ะ ยี่สิบสี่ดวง และแบ่งออกไม่สวยงามคือสามสิบดวง รวมเป็นห้าสิบสี่นะ ทันไหมทันไหม ทันไหมผู้ฟัง เหลือถึงสองคนไหมที่ฟังปู่เนี่ย อ่ะขอบคุณนะ ฟังไปนะ จะได้เป็นความรู้ เพราะปู่เป็นเจจีนะปู่เป็น เอาง่ายๆปู่เป็นผีใช่ไหม ที่พวกเจ้าเข้าใจ อ่า พระอินทร์ก็ผีนี่แหละ นะ เพราะฉะนั้นผีกำลังมาบอกคนว่าผีประกอบไปด้วยอะไรก็แล้วกัน ดีไหม ทันนะ ทันแน่นะ อ่ะ พวกเจ้าอยู่ในฝั่งแปดสิบเอ็ดดวง แปดสิบเอ็ดดวงเรียกว่า โลกียจิต จิตเสื่อมจิตที่ประกอบไปด้วยรูปรสกลิ่นเสียง หรือเรียกว่ากิเลสนั่นแหละ ยังข้องเกี่ยวอยู่กับกิเลสที่รูปรสกลิ่นเสียง จิตเสื่อม และจิตเสื่อมแปดสิบเอ็ดดวงนี้ ปู่จะมาแยกให้ดูว่ามันมีแบบนี้ แบบแรกกามจิตมีอยู่ห้าสิบสี่ดวง กามจิตคืออะไร กามจิตคือดวงจิตที่ เสื่อมและ มีตัวกิเลสอยู่ ก็คือรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย มันมีกิเลสอยู่ในนั้น มีตั้งห้าสิบสี่ดวง ห้าสิบสี่ดวงก็แบ่งอีกเป็นสองด้าน ด้านที่สวยงาม และด้านที่ไม่สวยงาม ด้านสวยงามมียี่สิบสี่ดวง ด้านไม่สวยงามมีสามสิบดวง ด้านสวยงามมันคืออย่างไรท่านปู่ ยี่สิบสี่ดวงเนี่ย ด้านสวยงามเรียกว่า มหากุศล อ่า เขาเรียกว่าดวงจิตที่เป็นมหากุศล มหากุศลแปลว่าอะไร ใครรู้บ้าง มหากุศลก็คือ ทำบุญ ทำทาน อะไรอย่างเงี้ย รักษาศีล สวดมนต์ภาวนา หรือการรักษาจิตที่เป็นรักษา ผู้เจ้ารู้จักการบวชเนกขัมมะอะไรพวกนี้ไหม หรือตั้งที่มีเรื่องของคำว่า สัจจะบารมี ทานะบารมี เนกขัมมะบารมี อะไรเหล่านี้ ทั้งหมดสิบประการ พอเข้าใจคำว่ากุศลหรือยัง มหากุศลหรือยัง พอเข้าใจไหม ยี่สิบสี่ดวงคือมหากุศล ทำบุญทำทาน รักษาศีล อะไรเหล่านี้เรียกว่ามหากุศล เข้าใจไหม มหากุศลจะมีอยู่แปดดวงในยี่สิบสี่ดวงนะ แล้วก็เป็นมหาวิบากอีกแปดดวง มหากิริยาออกเป็นแปดดวง มหากุศลเมื่อพวกเจ้าทำบุญ มหาวิบากก็จะบอกว่าทำบุญแล้วเกิดมาสวย มหากุศลพวกเจ้าทำทาน มหาวิบากก็จะแปลให้พวกเจ้าไปเกิดเป็นผู้ที่มีทรัพย์มาก ไม่จน อย่างนี้ เช่น มหากุศลพวกเจ้ารักษาศีลเก่ง มหาวิบากก็จะส่งผลให้พวกเจ้าเป็นผู้ที่พรั่งพร้อมไปด้วยความเป็นมนุษย์ที่ดีงาม เข้าใจคำนี้หรือยัง กุศลแบบไหนวิบากส่งผลไปเกิด วิบากแปลว่าตัวส่งผล มหากุศลคือการสร้างกุศลคือจิตที่มันเป็นตัวกุศล วิบากคือการส่งไปเกิด ส่งให้เป็น ให้เป็นต่อจากกุศลอย่างเนี้ย เข้าใจไหม ข้อนี้ทันไหม นี่มันอยู่ในเรื่องของนรกชัดๆนะ ฮะ เข้าใจนะ นี่เดี๋ยวพวกเจ้าจะได้เข้า เข้าใจเลยว่านรกเขา เขาจดจิตพวกเจ้ายังไงว่าตกนรกไม่ตกนรกอะไรอย่างเงี้ย ได้รับกรรมแบบแขนขาดขาขาด หรือเกิดมาพิกลพิการเกิดมาแล้วเป็นคนจน เพราะอะไร ก็เพราะท่านยมมาจดดวงจิตพวกเจ้าแต่ละดวงอย่างนี้แหละ ว่าในตัวพวกเจ้าตกนรกได้ไหม ไปเป็นอย่างนี้ได้ไหม อันนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นรกเข้ามาเกี่ยวกับจิตพวกเจ้าแบบนี้แหละ อ่ะ ทีนี้ปู่พูดถึงจิตที่สวยงามมี ยี่สิบสี่ ดวงนะ จาก ห้าสิบสี่ ดวง อ่ะ มหากุศล แปด ดวง ก็คือการทำบุญทำทานรักษาศีล หรือมีเรื่องของการที่ประพฤติปฏิบัติอยู่ในขอบเขตเกี่ยวข้องกับสิบอิริยาบถก็คือสัจจะบารมีทานะบารมี โอ้ย รวบรวมทั้งหมด สิบ แบบ ทีนี้ เช่น ทำบุญเป็นมหากุศล มหาวิบากก็จะส่งผลให้เจ้าเป็นคนสวย ทำทานในมหากุศล มหาวิบากก็จะส่งให้เจ้านั้นเป็นผู้ที่มีทรัพย์ อะไรเช่นนี้ พอเข้าใจคร่าวๆแล้วนะ ส่วนปู่บอกว่ามันมีมหากุศล มันมีมหาวิบาก และมันมีมหากิริยาถูกไหม ตัวมหากิริยาเนี้ย พวกเจ้าไม่ต้องไปคิดเลย มันอยู่ในดวงจิตของอรหันต์ พวกเจ้าทำมันก็จะไม่ว่าพวกเจ้าทำบุญทำทานรักษาศีล มันจะมีการส่งผลวิบากให้ไปเกิดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น แต่ถ้าพระอรหันต์ทำกุศลอะไรก็ตาม มันไม่มีวิบากไง มันมีแค่การกระทำเฉยๆคือกิริยา เพราะฉะนั้นตัวกิริยาตัวเนี้ย จิตของมนุษย์มีวิบาก จิตของอรหันต์ไม่มีวิบาก ก็คือไม่มีการส่งผล คือการไม่รับผลแห่งการกระทำไง พอไม่เกิดกุศลไม่เกิดบุญไม่มีอะไรทั้งสิ้นน่ะ ได้แต่ทำไปอย่างนั้น เช่นอะไรได้บ้าง เช่นพระอรหันต์เดินจงกรม แล้วจะส่งผลให้ไปเกิดเป็นอะไรไม่มี เช่นพระอรหันต์ทำฌาน จะส่งผลให้เป็นรูปภพอรูปภพไหมไม่ ไม่ แต่ถ้ามนุษย์ปกติแบบพวกเจ้าทำมหากุศลโดยการทำฌานทำรูปฌานก็จะมีมหาวิบาก ส่งผลให้พวกเจ้าไปเกิดเป็นพรหมเป็นอรูปภพอย่างนี้ไง มันมีวิบาก คือมันมีบุญขึ้น มันมีอกุศลขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ความหมายของบุญมันก็เลยมีวิบากส่งไป แต่พอเป็นอรหันต์ท่านทำปุ๊บ ไม่มีเป็นกุศลมหากุศลแล้ว เลยไม่มีวิบาก มันเป็นแค่กิริยาในการกระทำ ถูกไหม เพราะฉะนั้นฝั่งสวยงามเนี่ย หรือโสภณพระจิตเนี่ย มีทั้งหมด เรียกว่า ยี่สิบสี่ ดวงเนี่ย ก็เป็นมหากุศลสักแปดดวง เป็นมหาวิบากแปดดวง มหากิริยาแปดดวงรวมแล้วเป็น ยี่สิบสี่ ดวง อันนี้อยู่ในดวงจิตที่สวยงามนะ ทีนี้ดวงจิตที่สวยงามที่มันเป็นกุศล มาดูเลยว่านรกเขาจดแบบไหน เช่น